ตอนสวดมนต์บ่าย 3เสร็จหนูก็บอกญาติธรรมว่าเดี๋ยว เอาเบาะวางที่นั่งแล้วก็เขียนชื่อคนตายด้วยให้เขานั่งกับเราอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ได้
เขามาไหมคะหลวงตา
ทำไมจะไม่มา ถ้าเขาอยู่ในภูมิที่มาได้เขาก็มา คือเขายังไม่ลงข้างล่างว่า
ยังไม่ถูกจองจำ
ใช่มาได้หมดแหละ โดยกำลังหลวงปู่ไงโดยกำลังเราสายใยแห่งกรรม สายใยที่เรามีกับเขาอ่ะ
ยิ่งเราทำสายใยเหนียวแน่นกับหลวงปู่มากเท่าไหร่เราก็สามารถดึงญาติในอดีตของเรา
ได้เพราะ
ให้ก้าวใกล้หลวงปู่ได้มากขึ้น
ถูกต้อง เพราะญาติเราญาติใครก็ตามอ่ะมันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ บางทีก็ ขึ้นไปจากข้างบนขึ้นจากข้างล่างมาข้างบนเนี่ยเพราะบุญมันยังไม่มีน้อยเนี่ย มันก็มาที่เราแล้ว เป็นสายใหญ่แล้วเวลาสวดเนี่ย เราก็จะเห็นหน้าเขาแล้ว แต่เราไม่รู้จักแค่นั้นเอง